กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนการทำภาพ HDR นะครับ ซึ่งจะใช้โปรแกรม LightRoom ในการทำนะครับ ซึ่งภาพ HDR นี่ก็คือจะใช้ในกรณีที่ภาพมีการย้อนแสงหรือว่าฉากหลังเป็นท้องฟ้าเหมือนในภาพนี้นะครับ ส่วนข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นมันจะโอเวอร์ไปเลยนะครับ ซึ่งภาพเนี่ยผมใช้แฟลชนะครับ ถ้าเกิดไม่มีแฟลชก็คือจะเป็นภาพย้อนแสงทันทีนะครับ ส่วนมากจะใช้วิธีทำภาพเป็น HDR นะครับ เอาไว้แก้ภาพที่ดูย้อนแสงนะครับ ซึ่งวิธีการนะครับเราจะใช้อยู่ สี่ ส่วนนะครับ ส่วนที่ หนึ่ง คือ exposure ครับ ส่วนที่ สอง คือ highlight ครับ ส่วนที่ สาม คือ shadow ครับผม และส่วนที่ สี่ คือ clarity ครับ เรามาเริ่มที่ส่วนแรกนะครับ ส่วนของ clarity เนี่ยหน้าที่ของมันคือเพิ่มส่วนที่เป็นไฮไลท์ให้สว่างขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็กดส่วนของ Shadow ให้มันต่ำลงไปนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเพิ่มดูนะครับ อ่า สังเกตดูนะครับว่าไฮไลท์มันจะสูงขึ้นนะครับ และ Shadow มันจะกดต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในส่วนที่ Shadow มันกดลงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนในส่วนที่สองก็คือ Shadow นะครับ แล้วก็ดันมันขึ้นมาอ่า สังเกตว่า Shadow มันเพิ่มขึ้นมาละ ทีนี้เนี่ย ภาพเนี่ยมันดูไฮไลท์เยอะไปหน่อยนะครับ สังเกตดูเพราะว่าเราดัน Clarity ขึ้นไปนะครับ ไฮไลท์ก็จะดูสว่างขึ้นนะครับ ขั้นตอนที่สามเนี่ย เราก็มาลดไฮไลท์ครับผม ลดไฮไลท์ลง อ่า ประมาณนี้ครับ ทีนี้ท้องฟ้ามันก็จะไม่โอเวอร์เกินไปแล้วนะครับ เพราะว่าเราลดไฮไลท์ไปแล้ว อ่า ส่วนสุดท้ายคือส่วน exposure ครับ คนส่วนมากเนี่ย พอเริ่มแต่งรูปเนี่ย เขาจะดัน exposure ก่อนนะครับ ซึ่งบางรูปเนี่ย ถ้าเกิดเราดันไปก่อนแล้วเราไม่ได้ปรับส่วนไฮไลท์ส่วน shadow เนี่ย บางทีมันอาจจะมาปรับทีหลังยากนะครับ อ่า ทีนี้ exposure แล้วก็ดันให้มันสว่างขึ้นนิดนึง อ่า ดันไฮไลท์ลงนิดนึง โอเค ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมากำหนดทิศทางของแสงก็คือ แสงเนี่ยมันมาจากตรงนี้ครับ ที่ผมวงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะควบคุมแสงคือ เราจะให้แสงมันเกิดจากตรงนี้และส่วนอื่นก็จะมืดลงนะครับ ผมใช้เครื่องมือ Radial Filter เนี่ยครับ อ่า เราก็ทำการวงส่วนจุดกำเนิดของแสงนะครับปึ๊บ พอเราได้แล้วเนี่ย ตรงส่วน invert เนี่ยนะครับ ให้ติ๊กถูกออกนะครับ อ่า ทีนี้เราก็มาลด ลด exposure ให้ต่ำลง สังเกตส่วนด้านข้างมันจะต่ำ มันจะมืดลงนะครับ อืม ประมาณนี้ครับผม อ่า ภาพก็จะดูมีมิติหน่อย โอเค ก็จบในส่วนของการทำภาพ HDR นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม